ไหนลอลิงเจ๊กเจ๊กคะลอลิงลอลิงโอ้ลอลิงอยู่นี่เหรอ
ลอลิง
ลอลิงแล้วไหนปอปลา
ลอลิง
ปอปลาไหนปอปลา ปอปลาตากลมไหนปอปลาอยู่ไหนคะโอ้อยู่นี่ใช่ไหมปอปลา
ปอปลา
โอ้ปอปลา
ปอปลา
แล้วไหนฮอนกฮูกตาโตไหนฮอนกฮูก อ๋อฮอนกฮูกอยู่นี่ค่ะ
ฮอนกฮูก
โอ้
ฮอนกฮูก
ฮอนกฮูกอันไหนแม่เปิดเพลงแล้วนะเปิดเพลงแล้วนะ
กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเล้า
อ่ะอ่ะ
ขอขวดสอง
อ่ะ อ่ะนั่นน่ะอ่ะ อ่ะติ๊ดติ๊ดติ๊ด อ่ะคอละคังข้างฟ้าอ่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ อ่ะติ๊ดติ๊ดติ๊ดจานชัยดีอ่ะ อันน่ะ นั่นน่ะนั่นน่ะอ่ะ ยอหญิงโอ้
นอเณร นอเณร
นอนเนนนอนเนน
นอเณร
นอนเนนโอ้หนูชอบปอปลาเหรอ หนูชอบปอปลาเหรอคะอ๋อ ปอปลาเลยเหรอ